ยังตาย ฉันรู้ว่าเธอไม่ต้องการ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ
สวัสดีครับ
3 ทุ่มครึ่ง เราพุ่งออกจากอยุธยาเมื่อตอน2 ทุ่มฮะ แล้วก็เลยมา ทานข้าวต้มก่อนที่จะเข้า บ้านที่นี่ฮะที่เดิมยู่เฮง เพื่อนๆครับเรากลับจากงานยอยศ ยิ่งฟ้า
ยิ่งฟ้า
อยุธยามรดกโลกฮะ
มรดกโลก
ทีแรกที่บอกกับเพื่อนๆว่า จะ หาข้าวต้ม น้องเปลี่ยนเป็นข้าวต้มจ้ะ เปลี่ยนเป็นข้าวต้มอีกถ้วยหนึ่ง ทีแรกบอกกับเพื่อนๆว่าจะหาร้านดังๆที่อยู่ที่อยุธยา ปรากฏว่าเราก็วนอยู่ในอยุธยาแถมรถติดด้วยฮะ หลังจากออกจากที่นู่นประมาณเกือบ2 ทุ่มมาเนาะ แล้วก็วนอยู่ในอยุธยา เพื่อหาร้านข้าวต้มวนหาอยู่2ร้านที่ว่าเป็นร้านที่เขากล่าวขวัญถึงกันนะฮะ ก็ปรากฏว่า ทั้งรถติดแล้วก็ปรากฏว่าทั้ง คนเยอะ ก็เลยอยากกันนั้นเลยแล้วก็เลย พุ่งออกจาก อยุธยา แล้วก็มาหาร้านประจำที่
อืม
ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ว่าอร่อยถูกปาก
อืมอาจารย์
ทุกคนในครอบครัวก็คือที่นี่แหละครับยู่เฮง
ยูเฮง
วันนี้ก็มาทานกันง่ายๆเนาะ
หาข้าว
เป็นไง
อืม
ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเขายังมีงานอีก
อยุธยามรดกโลก
เขาจัดงานทั้งหมด10 วันนะฮะตั้งแต่15 16วันนี้วันที่3แล้ววันนี้วันที่10
โดโด้จะกลับแล้ว
17 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เนี่ยประมาณเนี้ยเพราะนั้นคลิปเนี้ยออกเนี่ยผมก็จะรีบออกแล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศแต่ต้องบอกว่าเรายังเดินไม่ทั่วนะเพราะว่าด้วยระยะทางที่ไกลแล้วก็คนเบียดเสียดกันมาก
คนเยอะ
น้ำเปล่า
ใช่ครับเราก็ไปเดินในนี่ไงน้ำเปล่าลูก
เจอทันแล้ว
เราก็ไปเดินในส่วนของ ที่เป็นขายกับข้าวกับปลาแล้วก็ในส่วนที่เป็นไฮไลท์
เพื่อนมาทานด้วยกันนะ
โคมประดับไฟต่างๆ
ทานด้วยกันนะคะข้าวต้มก็สุก
พอดีคุ้นเคยเส้นทาง ไข่เจียวนี่ครับมา วันนี้ทานกับข้าวแบบง่ายๆสบายๆนะฮะ ทานกันไปคุยกันไปแล้วกัน พ่อโดเริ่มบอกแล้วว่า กลับบ้านอาบน้ำนอนนะ <laughs> โดทานเลยครับ นี่อันนี้เป็น เมนูที่ผมโปรดปราน ก็จะเรียกว่าอันนี้เป็นการผัดแบบรวดเร็วอะแบบผัดแบบร้านข้าวต้มนี่เขาผัดกันแบบนี้แหละ แต่เพื่อนๆเคยถ้าเคยดูช่องโดโด้พาเที่ยวดูสูตรป้าติ๋มอะนะเขาจะผัดอีกแบบหนึ่งแล้วครูตั๊กก็ผัดอีกแบบหนึ่งนะผัดแบบละเมียดละไม แล้วก็ผัดแบบสูตรบ้านโดโด้พาเที่ยวก็จะเป็น ใส่กระเทียมเยอะๆใส่ไข่เยอะๆเพราะครูตั๊กถนัดถนีในเรื่องเมนูไข่อยู่แล้ว ผักบุ้งหมูกรอบ ก็เป็นอีก เมนูหนึ่งที่พี่โด ทานที่นี่นะ ที่อื่นก็ ถูกปากก็ทานไม่ถูกปากก็ไม่ทาน แต่ที่เนี่ยพี่โดถูกปาก แน่นอนนะ
สกลนคร
จะไปทางหมูกรอบก่อน แล้วผักค่อยตามไปทีหลัง ไข่เจียวเนี่ยผมสั่ง เดี๋ยวจะกินกับพวกยำ โดโดจะทานไข่เจียวได้กับน้ำยำราดๆยำปลาสลิดคุณผมบอกให้เขาใส่ปลาใส่ผักกาดดองมาด้วย ยำปลาสลิดที่นี่เขาจะเลือกได้ฮะใส่หมูกรอบด้วยก็ได้ใส่
อาจารย์ อาจารย์เอิร์ธอาจารย์ซิม
ผักกาดดองก็ได้ใส่กุนเชียงด้วยก็ได้อะไรเงี้ยก็บอกเขาได้
นะตรงนะ
เราสั่งไป5อย่างเนาะ
ข้าวโถนะคะ
คือ ผมคุ้นเคยคุ้น เส้นทาง ที่ไปอยุธยาแล้วเพราะว่าถ้าขึ้นเหนือไปอีสานเนี่ย ผมจะ ใช้เส้นทางลัดเลาะหลบเลี่ยง การก่อสร้างถนน หลบเลี่ยง เรื่องรถติด ก็จะคุ้นเคยก็ทำให้เดินทางจากกรุงเทพอยุธยา กลับมากรุงเทพได้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ผมก็ขับมาถึงได้ครับ นะฮะ แบบนี้เลย ครูตั๊ก สะใจครูตั๊กแน่นอน โดไข่เจียวกับ น้ำยำไหม ไข่เจียว แล้วใส่น้ำนี่ใส่น้ำนี่ อ่ะนี้ โดจะชอบแบบผม บอกไข่เจียวให้ใส่หอมใหญ่ แล้วก็ใส่ต้นหอมด้วยเขาลืมต้นหอมแล้วมั้ง นี่ฮะ ผักกาดดอง อันนี้อะไรนี่ นึกอยากกินครับ นึกอยากกิน อ่ะ ปึ๊บ อ่ะครบถ้วน โดไม่อมช้อนครับไม่อมช้อนทานเลยไม่อม ขอพริก ขอหอมแดง ใส่น้ำใส่ไข่ด้วยเนาะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ถามทาง ร้านนะฮะว่ามีเมนูอะไรให้ทดลอง ให้ลิ้มลองมีเมนูใหม่ไหมไม่ถาม เพราะว่า มาสายๆแบบนี้ อะไรไม่ใช่สายๆมาใกล้ๆเขาปิดร้าน ก็อาจจะ เมนูต่างๆเขาก็ ล่อยหลอลงไปแล้วฮะ เอาไว้โอกาสหน้าวันนี้สั่งกับข้าวธรรมดาธรรมดาทานง่ายๆ เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงาน
ส่วนนั่งดูเราจอดรถนั่งจอดรถ
ชอบที่เขาให้หอมแดงมาเยอะดี ปลาสลิด น้องขอข้าวต้มนี้อีกถ้วยหนึ่ง แบ่งกันนะพี่โด ปลาสลิดมาน้ำยำลงไป ก็เอาไข่ราดน้ำยำให้พี่โด ไข่ เพราะว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ย จะทอดไข่เจียว แล้วก็ กับผักกาดดองกระป๋องอะ
กระป๋อง
โดโด้ก็ไม่กินผักกาดดองโดโด้ก็จะกินแต่น้ำซึ่งมันน้อย แต่มาอย่างเงี้ยเขา น้ำยำถูกปากของทุกคนนะฮะ แบ่งกัน โดใช้โปรไหม
ต้มไหน ไหม
ครับ
เขามีลูกเดือยใช่ไหมคุณ มีลูกเดือยแล้วข้าว
ทำไม ทำไมลำพูนเป้า
เป็นแบบ
ปูนข้าว แต่ทำไมลำพูนเป้า
เขาเรียกข้าวอะไรอะข้าว
ไรเบอรี่
ไรเบอรี่ใช่ กลัวตักไม่ถึง มีอย่างหนึ่งผมมาทีไรผมลืมทุกทีอะ ตอนก่อนจะถึงก็อยากจะสั่งนี้มากิน กระเทียมดองผัดไข่ อยากสั่งเมนูธรรมดาธรรมดากระเทียมดองผัดไข่ แตงกวาผัดไข่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดูสไตล์แล้วเขาน่าจะผัดได้อร่อย
คุณฟิลิป เดี๋ยวกันไปกัน
หมูกระทะมาส่งหลายชุดเลยตั้งแต่ พอปิดร้านแล้วเลี้ยงหมูกระทะลูกน้อง
พูด
ก็ขอบคุณชาวช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ ทางร้านบอกว่า FC มาอุดหนุนกันอุ่นหนาฝาคั่งเนาะ คนเยอะ ประมาณ หลังปีใหม่แต่ว่ายังอยู่ในเดือนมกราเนี่ยทางร้านเขาจะย้ายนะฮะจากตรงนี้เนี่ยย้ายไปฝั่งตรงข้าม เพราะว่าตรงนี้มันเช่าแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นที่ดินของเขาเองเขากำลังสร้างร้านอยู่ จะพาเพื่อนๆไป ถ้า วันไหนย้ายร้านเนาะ
ใส่เชียงใหม่
ปลาเนี้ยอร่อยคุณ คือเป็นปลาเค็มใหม่ๆอ่ะ ไม่เค็มมากแล้วก็ยังหอมอยู่ ปลาอินทรีนี่ถ้าเกิดเราไปร้านข้าวต้มที่ ซื้อมาเก็บไว้แล้วเป็นปลาเก่าเนี่ย จะไม่ค่อยหอม หรือบางทีถ้า มีกลิ่นก็ออกไปทางเหม็นมากกว่าหอมมาเก็บนานก็อาจจะเก็บไม่ดี
บ้า
แต่ทางเนี้ยแปลว่า
จบลาบ
เป็นของใหม่ ไม่หมดเอากลับบ้าน เอาไปผัด ใส่คะน้า
เมบอก
อิ่มอร่อยครับรีบกลับบ้าน พรุ่งนี้ทำงาน
อยู่ทำงาน
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
พูดเบาๆ
ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ฝากกดอะไรกดได้กดแชร์
ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดี
ลาตรีฝันดีโดพูดดิฝันดีลา
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ คุณนาย
Good night บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราดูด้วยบ้านด้วยนะครับแล้วเจอกันไปครับสวัสดีครับ
ไปละไปละ เจอกันคลิปต่อไปครับ